พี่ตั้ม
ครับผม
น้องมีเรื่องปรึกษา
ว่ามาได้เลยน้องเรื่องอะไรของมดเนี่ยพี่ยินดีทุกเรื่อง
คืออย่างนี้เพื่อนสนิทน้องคนหนึ่งแบบสนิทมากเลยนะพี่
อืม ครับ
ท้องคราวนี้เนี่ยพอท้องเสร็จปุ๊บเพิ่งไปตรวจเจอว่าตัวเองอ่ะเป็นพาหะของโรคที่จะสามารถถ่ายทอดให้ลูกได้อีก
อืม อืม อืม
โอ้พี่ตั้มเคยเจอเคสแบบนี้มา
สมัยเนี้ยนะมดคุณพ่อคุณแม่หลายคนไม่รู้ตัวนะว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นพาหะนะ
อืม หรอ
แต่วิธีในการแก้ไขและป้องกันอ่ะมันมีหลายวิธี
จริงเหรอพี่คือตอนเนี้ยเพื่อนมดเครียดมากพอมันเครียดมดเครียดด้วยไงเป็นห่วง
อืม อืม <laughs> แหมเห็นมันห่วงขนาดนี้นะเมื่อไหร่จะมีหลานให้พี่อุ้มมา
อ่ะนี่พี่ตั้มเรื่องอะไรเนี่ยคุยเรื่องเพื่อนอยู่ดีวนมาเรื่องหนูได้ไงเนี่ย
แซวนิดๆขำๆเองจ้ะ
จริงๆก็อยากมีเป็นของตัวเองเหมือนกันนะพี่เนาะ
อืม
เฮ้ยแต่พอเหอะ
อืม
ก่อนหน้าที่จะไปมีเป็นของตัวเองเนี่ยนะพี่เป็นเอาเป็นว่าพี่มาช่วยหนูแก้ปัญหาเรื่องเพื่อนก่อน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวันนี้นะพี่จะพาน้องมดไปคุยกับเรื่องพาหะนี้ให้เต็มที่เลยเอาให้หมดเปลือกเลยนะครับเริ่มต้นด้วยสกู๊ปที่ทีมทีมงานเขาเตรียมตัวมาให้เราก่อน
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
นะครับไปชมกันก่อนเลยครับ
ประเทศไทยพบผู้มีพาหะนำโรคถึงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ หรือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านคน เมื่อพาหะแต่งงานกันและพบยีนผิดปกติร่วมกัน ก็อาจมีลูกที่เกิดโรคนี้ได้ ปัจจุบัน คนไทยเป็นพาหะธาลัสซีเมียมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในโลก คุณแม่ที่เป็นพาหะระหว่างตั้งครรภ์ นอกจากลูกจะเสี่ยงเป็นพาหะด้วยแล้ว คุณแม่จะมีอาการแพ้ครรภ์อย่างมาก บางรายอาการหนักถึงขั้นเสียลูกไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีการควบคุมและกำจัดโรคโดยการส่งเสริมสุขภาพ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และการวินิจฉัยโรคในระยะเริ่มแรก และให้การรักษาโดยฉับพลันค่ะ